ที่ไม่สามารถออกโฉนดให้ได้เนื่องจากต้องรอให้ถึง
อาจ้าจ้า
30 วัน นับตั้งแต่วันแรกของการยื่นขอออกโฉนดครับนอนบอกว่าตั้งใจจะมอบที่ดินนี้
ทำไมเรียกกูอาโอ
ฉบับจริงให้กับหลวงปู่เณรคำเพื่อดำเนินการขออนุญาตสร้างสำนักสงฆ์ให้เป็นวัดอย่างสมบูรณ์แบบแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการก่อตั้งวัดตามเจตนารมณ์ของตนและผู้บริจาคที่ดินซึ่งบางคนก็ล่วงลับไปแล้วด้วยจึงตั้งใจจะขอโฉนดที่ดินฉบับใหม่เพื่อนำไปขอจัดสร้างวัดด้วยตัวเอง
ออกซิเจน ป่ะ น่า เอ
ส่วนบรรยากาศที่วัดป่าสันติธรรมครับซึ่งจะมีการจัดพิธีห่มผ้าบงสุกุลแก้วมรกตจำลององค์ใหญ่ที่สุดในโลกระหว่างวันที่
อ เอาอะไรดีวะ ธาตุอะไรดี น้ำเหรอ
27-30 มิถุนายนนี้มีการตั้งร้านจำหน่ายสินค้าและมีการเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วสำหรับการจัดงานแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าหลวงปู่เณรคำจะมาร่วมพิธีหรือไม่นะครับหลังจากมีการทำหนังสือมอบหมายให้พระครูภาวนาวรธรรมวิเทศหรือว่าหลวงพ่อปานขาวเจ้าอาวาสวัดโพธิยารามที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นประธาน
เอ้ย อ๋อมี อะไรอีกวะ เริ่มเมาคาร์บอน ไฮโดรเจน ยิงเล่นก็ได้ปะ โอ้โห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  ว้าว
หลังจากที่มีการโพสต์ภาพพระกระทำผิดวินัยสงฆ์บริเวณข่าวของหลวงปู่เณรคำก็ทำให้วงการสงฆ์เสื่อมเสีย
ก็ออกซิเจนดิ เอ้ยหรือคาร์บอนไดออกไซด์วะเดี๋ยวนี้ น่าจะออกซิเจนมากกว่าดิ
ล่าสุดนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเตรียมเสนอมหาเถรสมาคมเร่งหามาตรการควบคุมพร้อมทั้งบทลงโทษที่เข้มขึ้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
เอา แม่งบิงติดกัน 6 ทีพูดไม่ออกเลย ขอไอ้รูหน่อย
จากกรณีที่มีการโพสต์ภาพอิริยาบถไม่เหมาะสมของพระสงฆ์ออกมาเป็นระยะล่าสุดมีภาพพระสงฆ์ไปซื้อสินค้าตามห้างสรรพสินค้าและรับประทานอาหารแบบฆราวาส
เขาชอบพิมพ์คุยกับใครอยู่ไม่รู้ เฮ้ย อย่ากดนะจ๊ะ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า
ไม่ลงนานอย่าเมา
28 มิถุนายนนี้จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมมหาเถรสมาคม
อ่ะปะหนึ่งสองสามปะไปได้ละ
และก็ขอให้เจ้าคณะปกครองเข้มงวดในเรื่องนี้มากขึ้นและหากทราบว่าภาพที่โพสต์ออกมาเป็นพระรูปใดอาจจะไม่ออกใบอนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศเพราะเสี่ยงมีพระที่เกิดในต่างประเทศ
โอ้โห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 โอ้บิงมันรัวจังวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ ใส่เบสแล้วดวงดีจัง
เรื่องนี้ทางคณะสงฆ์กำลังเร่งหามาตรการในการดูแลเนื่องจากกระทบต่อวงกว้างกับพระสงฆ์ส่วนมาก
ของขึ้นละ ดูเลยควิน
ภาพที่ออกมาเนี่ยก็มองว่าท่านทำตัวเหมือนฆราวาส
อุ้ยเจ็บ
แล้วก็ทำให้คนอื่นมองว่าท่านเป็นพระสงฆ์เนี่ยก็คงจะต้องพิจารณา
ฝากฮิวควินหน่อยนะ
การที่อาจจะต้องรุนแรงหรือว่า เด็ดขาดเพิ่มขึ้น
โอ้ควินล้มแน่เลย
ส่วนกรณีภาพของหลวงปู่เณรคำแนะนำเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อหนึ่งนั้นส่วนตัวยังไม่ทราบเจตนาที่แน่ชัดต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นการส่งต่อญาติโยมหรือประชาสัมพันธ์เชิงธุรกิจหากเป็นเชิงธุรกิจถือว่าไม่เหมาะสมเนื่องจากไม่ใช่กิจของสงฆ์
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อยู่ข้างหน้าเลย
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนายังกล่าวด้วยว่าขณะนี้เจ้าคณะปกครองและทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษกำลังเร่งตรวจสอบเพื่อความเป็นธรรมกับหลวงปู่เณรคำจึงต้องรอคำชี้แจง
ควินล้มไปแล้ว ใครทักสกายมาเนี่ยผิดเวลามากเลย เอา ไอ
เพราะต้องตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางทั้งเงินบริจาค
เพื่อนสาวเจเม ทักมาแล้วตอนนี้
ที่ดินวัดหากผู้บริจาคเห็นว่าไม่ตรงตามเจตนาผู้บริจาคก็สามารถหยุดการก่อสร้างได้รวมถึงวัดสาขากว่า 88 แห่ง
ขอเบสหน่อยดิ
หากตรวจสอบพบว่า
เลือดจะหมดละ
ขออนุญาตจัดสร้างไม่ถูกต้องต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมดเช่นเดียวกับทรัพย์สินหากพบว่าทั้งหมดไม่ถูกต้องสามารถยึดรัพย์สินและระงับการทำกิจกรรมใดๆทางศาสนกิจ
ไม่ขึ้นพี่น้อยมากเลย โอ้โห
ส่วนประเด็นการสร้างจำลองพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นายสหวัฒน์แน่นหนาอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่ากรมศิลปากรได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่าวัดป่าคันธิธรรมที่จังหวัดศรีสะเกษไม่มีการขออนุญาตและได้แจ้งไปทางวัดทราบแล้ว
เฮ้ยขอให้มันล้มอ่ะล้มทีเดียวนี่ตายแน่ ปวดหมองได้ร่องแล้วเนี่ย โอ้ไม่มีเบรดเอ้ยขอโล่หน่อยอะไรก็ได้อย่าให้ล้มอ่ะ
เนื่องจากตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญพุทธศักราช
เอาฮิวเอาฮิวเอาฮิว เอาฮิว
2520 พระแก้วมรกตเป็นหนึ่งใน 61 รายชื่อพระพุทธรูปสำคัญ
เอิม 3 นาที
ที่ต้องมีการขออนุญาตจัดสร้าง ทั้งนี้ระเบียบดังกล่าวกำลังปรับปรุงให้อยู่ในพระราชบัญญัติโบราณสถานและโบราณวัตถุ
งูงี้
ศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 เพิ่มเติม 2535 ส่วนกรณีที่ดินดังกล่าวยังไม่มีการขออนุญาตจัดตั้งเป็นวัด
อยากเล่นนะ แหลกมากเลย
แต่มีการสร้างพระพุทธรูปสำคัญนั้นนายสหวัฒน์ระบุว่าทางกรมศิลปากรไม่ได้พิจารณา
นี่เกตลิงไม่น่าเลยเดี๋ยวนี้มันขายได้ถูกแพงไหม